โอ้น่าจะชะโดแน่เลยผมว่า เรียบร้อยครับ สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านนะวันนี้นะครับผมสไลด์หนอนฟิชชิ่งนะครับเราก็พามาตีปลาช่อนครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ ด้านหลังผมนะฮะวันนี้ครับผมก็เอารอกตัวนี้มา test ด้วยนะครับเป็น รอกแบรนด์จีนนะครับที่ว่าผมซื้อมาใน Shopee นะครับ ตัวนี้ราคา200กว่าบาทนะครับ แล้วก็เหยื่อวันนี้ครับเป็นเหยื่อชงนะครับเหยื่อชงตัวนี้มี 6.5 กรัมนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดประมาณ2 โอนะครับรวมๆก็ประมาณ 8-9 กรัม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับ เราต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะฝั่งนี้จะตียากเลยนะเพราะว่าเป็นต้นไม้นะฝั่งนู้นจะโล่ง เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นครับ ลองตีเลาะข้างๆก่อนนะครับ ตีปลาช่อนน่าจะอยู่ข้างเนาะ นี่ก็เดินเลาะตีนะครับเป็นคลองครับคลองหมายหลักเลย คลองนี้เนี่ย เรือจะผ่านบ่อยนะครับ ก็เวลาตีมีไม่มากครับบางทีเรือมาก็ต้องย้ายนะครับ เพราะว่าปลาตื่นหมดแล้ว โอ้ ปลาอะไรครับนู่น โอ้ชะโดหรือเปล่าครับแบบนี้ ผมว่าชะโดแน่เลยแบบนี้ขึ้นแบบนี้นะครับ โอ้วงน้ำใหญ่มากอะ น่าจะชะโดนะเมื่อกี้ เอา อุ้ย กบกินเหยื่อครับ เรียบร้อยครับ มาหนึ่งแต้มครับวันนี้นะ เป็นกบนะครับโอ้โห EP นี้ครับ EP นี้เจอกบนะ แต้มนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ปิดทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ หนึ่งแต้มครับเมื่อกี้ก็เป็นกบเนาะ โอเคทริปนี้ครับก็จบแค่นี้นะ EP นี้เดี๋ยว EP หน้าเราไปตกปลาที่ไหนต่อติดตามกันตอนต่อไปครับทางคณะพี่เพื่อนๆนะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ขออนุญาตลาไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ